สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ The Intelligence Podcast และผมจิรเมธแสงไกรผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยากหยิบยกประเด็นการบริจาควัคซีนของสหรัฐมาพูดคุยกันครับ ช่วงที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นข่าวสารว่าสหรัฐบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับหลายๆประเทศ แล้วก็จะบริจาควัคซีนให้กับไทยด้วยเช่นกัน วันนี้ผมเลยอยากนำเสนอมุมมองว่าไทยสำคัญยังไงต่อสหรัฐ แล้วทำไมสหรัฐถึงบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประเทศไทย วันนี้ผมอยู่กับคุณภานุชเฟื่องฟูหรือพี่ช็อก นักวิเคราะห์ของ The Intelligence ซึ่งจะมานำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้พวกเราฟังกันครับ สวัสดีครับพี่ช็อก ก่อนอื่นเลยครับ ทำไมสหรัฐถึงนำวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มาบริจาคล่ะครับตอนนี้
ไทยนะคะ ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนของรัฐบาลประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนที่ประกาศไว้ตั้งแต่เมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาอยู่แล้วว่าสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะต้องการช่วยเหลือประเทศต่างๆที่เผชิญการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเขาจะใช้การให้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยมาช่วยเหลือในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศอื่นๆมากขึ้น ส่วนหนึ่งที่ประธานาธิบดีไบเดนออกมาประกาศนโยบายอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นมาหลังจากที่เขาถูกกดดันจากหลายฝ่าย เพราะว่ามองว่าความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนในสหรัฐเนี่ยมันก็มีความคืบหน้ามากขึ้นแล้ว ชาวอเมริกันก็ได้รับวัคซีนเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันสหรัฐก็เป็นประเทศผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ของโลก เพราะฉะนั้นอย่างองค์กรระหว่างประเทศหรือว่าองค์กรด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ยเพิ่มการบริจาคแล้วก็เพิ่มการช่วยเหลือด้านวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประเทศที่ยังขาดวัคซีนแล้วก็ยังมีการแพร่ระบาดของโรคปริมาณมากอยู่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่สหรัฐเริ่มดำเนินนโยบายการทูตวัคซีนอย่างจริงจังเพื่อที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นๆที่มีการดำเนินนโยบายการทูตวัคซีนไปแล้วอย่างเช่นจีนแล้วก็รัสเซียที่เราได้ยินกันมาตลอดนะคะ ก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยได้โอกาสในการให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของสหรัฐต่อประเทศในภูมิภาคต่างๆค่ะซึ่งในจำนวนหนึ่งที่สหรัฐจะบริจาควัคซีนเนี่ยก็มีไทยอยู่ในรายการที่สหรัฐต้องการที่จะบริจาควัคซีนให้ด้วยทำความเข้าใจกันก่อนว่าการบริจาควัคซีนของสหรัฐเนี่ยเขาแบ่งกันไว้เป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งสหรัฐจะแบ่งบริจาคผ่านโครงการโคแวคขององค์การอนามัยโลกนะคะซึ่งมันก็จะเริ่มในปีหน้าจำนวน500ล้านโดสเป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ส่วนอีก80ล้านโดสเนี่ยเป็นล็อตพิเศษที่สหรัฐเนี่ยเขาจะบริจาคให้เองโดยเขาก็จะมีการแบ่งเป็น ให้ภูมิภาคต่างๆ แล้วก็มีจำนวนที่ออกมาระบุว่าจะให้ จัดสรรให้กับประเทศใดบ้าง แล้วก็ ย้ำว่าไม่ได้ทำเพื่อภาพลักษณ์ของสหรัฐค่ะ แต่ว่าทำเพื่อที่จะให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทั่วโลกมันลดลง ซึ่งมันก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อตัวสหรัฐเองด้วยค่ะ
พี่ช็อคครับ นอกจากไฟเซอร์แล้วเนี่ย สหรัฐบริจาคตัวไหนให้อีกบ้างครับ มีโมเดอร์นาด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ในปัจจุบันจากข่าวสารที่ตามมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะให้บริจาคทั้งวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์ ยี่ห้อโมเดอร์นา แล้วก็ยี่ห้อแอสตราเซเนกาที่ผลิตในสหรัฐ แต่ว่าในตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยจะต้องรอให้ผ่านการอนุมัติขององค์การอาหารและยาภายในประเทศของสหรัฐก่อน ก็คือเขาต้องการที่จะมั่นใจว่ามันเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพมากพอที่ก่อนที่จะให้ประเทศอื่นๆค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับคนสหรัฐได้ใช้กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วพี่ชอกครับ สหรัฐตั้งเป้าว่าจะบริจาคให้ประเทศไหนบ้างครับ
สำหรับประเทศที่จะได้รับการบริจาคจำนวน 80 ล้านโดสที่เป็นล็อตพิเศษก่อนละกันนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น 3 ภูมิภาคสำคัญค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องประเทศที่ใกล้ชิดเขาก่อน ก็คือภูมิภาคอเมริกาใต้ จากนั้นก็จะเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็ประเทศในภูมิภาคแอฟริกาค่ะ ซึ่ง 3 ภูมิภาคนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังเป็นกลุ่มประเทศที่วัคซีน มีความแพร่กระจายไม่เพียงพอ มีปริมาณไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น 3 ภูมิภาคหลักๆ ทีนี้ก็จะมาขอโฟกัสในภูมิภาคเอเชียของเรานะคะ ก็ สหรัฐเนี่ยประกาศ 25 ล้านโดสแรกเนี่ยจะมีให้ประเทศในเอเชียหลายๆประเทศเลยค่ะ บังกลาเทศ อัฟกานิสถาน ปากีสถาน ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีให้ประเทศไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศลาวด้วยเช่นกันค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมีอีก 55 ล้านโดส ซึ่งมันก็จะเป็นการบริจาคล็อตที่ตามมานะคะ ซึ่งก็มีไทยอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับ วัคซีนจำนวนหนึ่งใน 55 ล้านโดสที่จะตามมาด้วยเช่นกันค่ะ
ก็ฟังแบบนี้เหมือนกับว่าไทยอาจจะได้ วัคซีนจากสหรัฐหลายล็อตอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะได้ล็อตแรกมาไม่ว่าซึ่งน่าจะเป็น วัคซีนถ้าไม่โมเดอร์นาก็ไฟเซอร์นะคะ ดูจากการที่เขาบริจาคหลายๆประเทศไปแล้ว แล้วก็จะมีล็อตที่ตามมาเรื่อยๆ ซึ่งก็เป็นไปตามถ้อยแถลงของประธานาธิบดีไบเดนนะคะ ว่าความช่วยเหลือเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ คือสหรัฐไม่ได้ให้ล็อตเดียวแล้วก็พอค่ะ
แล้วพี่ชอกครับตอนนี้คือสหรัฐเริ่มส่ง วัคซีนเหล่านี้ให้กับประเทศต่างๆหรือยังครับ
สำหรับความคืบหน้าในการส่งวัคซีนนะคะ ตอนนี้สหรัฐก็เริ่มมีการส่งวัคซีนให้กับประเทศหลายๆประเทศแล้วนะคะ ถ้าจะเล่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใกล้ๆบ้านเรานี่ก็มีข่าวสารว่าในห้วง กรกฎาคมต้นกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีการส่งให้มาเลเซียแล้ว 1 ล้านโดสนะคะ เป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ มีการส่งให้เวียดนามแล้วจำนวน 2 ล้านโดส เป็นวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาค่ะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะส่งถึงเวียดนามในเร็วๆนี้ อีกประเทศหนึ่งที่มีข่าวสารยืนยันว่าได้รับการรับมอบจากสหรัฐแล้วก็จะเป็นอินโดนีเซียค่ะ เป็นวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาจำนวน 3 ล้านโดส คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการส่งให้ลาว ฟิลิปปินส์ รวมทั้งไทยต่อไปนะคะ ดูจากถ้อยแถลงล่าสุดของท่านอุปทูต ของสหรัฐประจำไทยก็ออกมายืนยันว่าสหรัฐจะมีการส่งวัคซีนให้ไทยนะคะ แล้วก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ทำหน้าที่จัดสรรแล้วก็ส่งวัคซีนมาให้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น กองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐที่อยู่ที่ฮาวายอะค่ะ ก็จะทำให้เห็นได้ว่าสหรัฐเนี่ยใช้ทั้งกลไกการทูตแล้วก็เครื่องมือที่เขามีอยู่แล้วด้านการทหารเนี่ยเอามาอำนวยความสะดวกในการจัดสรรแล้วก็ส่งวัคซีนให้กับประเทศต่างๆในแต่ละภูมิภาคค่ะ
แล้วพี่ชอกครับอยากรู้ว่าในมุมของประเทศไทยอะครับ ไทยมีความสำคัญกับสหรัฐยังไงทำไมสหรัฐถึงบริจาควัคซีนให้กับเรา
โอเค เรื่องนี้ก็ไทยกับสหรัฐเนี่ยมีความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือด้านสาธารณสุขที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นกันมาอยู่แล้วนะคะ เรามีความร่วมมือด้านการวิจัย มีความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับโรคระบาดชนิดต่างๆที่เกิดทั้งในไทยแล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าสหรัฐเขาก็ใช้ไทยนี่แหละค่ะเป็นฐานในการทำงานวิจัยแล้วก็ ดูแลเรื่องสุขภาพของทหารอเมริกันที่มาอยู่ในภูมิภาคเรา ส่วนเรื่องวัคซีนโควิด-19 เนี่ยก็สหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วเขามีเกณฑ์ในการพิจารณาให้วัคซีนกับประเทศต่างๆ ง่ายๆอย่างน้อย2เกณฑ์ อย่างแรกก็คือเรื่องของความพร้อมของประเทศต่างๆที่จะรับ วัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จากสหรัฐนะคะ ความพร้อมในที่นี้ก็คือเรื่องของการขนส่งต่างๆ เรื่องโลจิสติก เรื่องกฎหมาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความต้องการค่ะ สหรัฐเขาจะเลือกให้วัคซีนล็อตพิเศษ ทั้งหมด 80 ล้านโดสเนี่ยกับประเทศที่มีการส่งความต้องการ ส่ง request โดยตรงไปที่รัฐบาลของสหรัฐ อย่างเฉพาะเจาะจง คือสหรัฐก็จะใช้เกณฑ์2อย่างเนี่ยในการพิจารณาให้วัคซีน เพราะฉะนั้นการที่ไทยได้รับวัคซีนจากสหรัฐในครั้งนี้เนี่ยมันก็สะท้อนว่าไทยมีทั้งความพร้อมในการรับวัคซีนจากสหรัฐ แล้วก็มีการดำเนินการอย่างเข้มแข็งเพื่อที่จะส่ง request ไปยังสหรัฐว่าไทยต้องการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จากสหรัฐเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะเอามาใช้ในการควบคุมการแพร่ระบาดภายในประเทศนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยการที่สหรัฐให้วัคซีนในครั้งนี้ต่อไทยเนี่ยมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของสหรัฐเองด้วย ก็คือเขาพยายามที่จะย้ำว่าการให้วัคซีนในครั้งนี้เนี่ย เป็นการให้โดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็สหรัฐเนี่ยต้องการที่จะใช้เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการย้ำถึงความสัมพันธ์ในด้านการเป็นพันธมิตร การเป็นหุ้นส่วนระหว่างไทยกับสหรัฐที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ เป็นวินวินนะคะ ช่วยส่งเสริมกันและกันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นการให้วัคซีนของสหรัฐในครั้งนี้ต่อไทยเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ ระหว่างไทยกับสหรัฐต่อไป
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ช็อกมากนะครับที่ได้มาแชร์มุมมองกับเราในวันนี้ ในโอกาสนี้ผมก็ขอจบประเด็นการพูดคุยในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าถ้าหากผมมีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลข่าวสารหรือประเด็นที่น่าสนใจผมก็ ขอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะครับ นอกจากนี้เว็บไซต์ The Intelligence ก็มีข่าวสารและประเด็นที่น่าสนใจให้ทุกๆท่านติดตามในทุกๆวัน ก็ฝากทุกท่านติดตามและกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสุดท้ายผมก็ขอขอบคุณพี่ช็อคอีกครั้งหนึ่งที่มา ไขข้อข้องใจให้ฟังในวันนี้นะครับแล้วขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟัง The Intelligence Podcast เสมอมา ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ